สวัสดีครับ สวัสดีนานาเนาะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมช่องโจอีสานบ้านนาครับ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งปลาโดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มา หลายมื้อแล้วครับ ไม้ฟังข้างนี้เนาะออกไม้ได้ยามมื้อคืนโซนทั้งพูนเนาะ กลางเว้นบ่ได้มาทางนี้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ล่มครับพี่น้องก็เลย เข้าหาหม่องในภูมิเนาะ ไต่ภูมิใหม่จังซี่นะครับนี่ครับผม ลมแห้งครับมื้อนี้ ฝนก็จะตกเนาะ ก็มาถ่ายรูปน้ำกันครับพี่น้องว่าจะพ่อโตบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งไม้เนาะครับ นี่แหละครับพี่น้องไม้ เนาะ ปลาบัวครับ น้ำแห้งลงหลายครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมแห้งครับฟ้าครึ้ม ฝนสิตกครับพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องว่าจะมีโตขึ้นบ่นะครับมื้อนี้อากาศมันเปลี่ยนครับ นี่นะครับผม บ่ได้ปลาโดโดนแล้วครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าน้ำมันลงมันก็บ่ค่อยเห็นโตมันเนาะน้ำแห้งหลายครับ เคยได้อยู่นี่สองสามตัวเลยครับพี่น้องตัวใหญ่ครับ ใส่สามโลกว่าสี่โลสี่โลห้า อยู่ภูมินี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งลงก็บ่ค่อยพอเนาะ หายากครับช่วงนี้น้ำแห้งคักโพด ถ้ารุ่นถ้าติดตามน้ำกันครับผมว่าจะพอโตบ่ครับ ปลาคอเขามาอีกครับน้อง โอ้ย ขึ้นยางบ่ทันครับ ปลาคอตัวบักแง่ดิ ขึ้นยางบ่ทันพี่น้อง โอ้เสียดายเสียดาย ผมเอาขี้ปลาทูหอยไว้นี่ครับ เนาะ ขี้ปลาทูหอยไว้นี่ ลองมึงอู้ปลาคอเขาไม่อีครับ สุดยอดพี่น้อง ขี้ปลาทูมันลอยสุดยอดเลยว่ะ โอ้ย ขึ้นยางมาท่านพี่น้องเมื่อกี้ ปลาคอตัวบักแง่เลยครับ โดน โอ้ยอย่าบอกว่าไม่โดนอีกเลย ปลาปถือแล้วพี่น้องยังวะ โอ้ย จังไหนวะมื้อนี้วะ ปลาบ่ถือจักเถื่อโอ้ย โมโหเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย โดนไหม ไม่เงียบ บอกไม่โดนเด้อ เฮ้ย โดน โอ้ยยังวะ ปลาบ่ถือ โอ้ยขี้ไล่ที่ ปลาตัวนี้บ่ถือพี่น้องเอ้ยยังวะ พี่น้องครับจีบปลาโดนขึ้นจีบน้ำอยู่นั่นนะ ซื้อนี่นะครับ มันขึ้นครับผม หุ่นขึ้นอยู่นะครับ ปลามันขึ้นจิบอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามัน มันบ่แดดเนาะ เลี้ยวบ่เห็น <laughs> ฝนก็ตกลิ้นเนาะเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดสองรอบแล้วครับ ปลาโดขึ้นจีบน้ำอยู่ซื่อนะพี่น้อง บัวกันนะครับ มันก็เลยเบิ่งยากเนาะ เอาพี่น้องครับ โดนจนได้เนาะครับเนาะ <laughs> วันนี้นึกว่าจะบ่ได้โตเนาะครับ ผมเอาขี่ปลาทูหอยล่อไว้นะครับพี่น้อง ขี่ปลาทูหอยล่อไว้เนาะ ทุ่งแยงครับพี่น้อง นี่ครับผม คอครับ ใส่โลเลยพี่น้อง บ่ได้เอากล้อง ใส่หัวเนาะเมื่อกี้นี่มายืนเบิ่งครับนี่ครับผม ใส่โล่ครับ เอาขี่ปลาทูหอยไว้พี่น้อง ครับผม ทุ่งแยงครับ นี่ครับ ขออนุญาตเอาปลาขึ้นครับพี่น้อง ตอนยิ่ง บริไทยไว้เนาะ กล่องบริใส่หัว กล่องว่างไว้หน้ารถพี่น้องเลยครับมันมาครับพี่น้องเดี๋ยวขอเอาปลาขึ้นก่อนครับ เอานานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คือสิได้ตัวเดียวครับพี่น้อง เนาะ นี่ครับผม คือสิได้ตัวเดียวเนี่ยครับผม ตัวนี้ก็ประมาณ ประมาณโล ใส่โลครับพี่น้อง นี่ครับผมแห้งแล้วครับลมพัดแห้งแล้วครับ กระบอกมันปานใดครับผม เนาะ มื้อนี้ก็ ยิงพลาดหลายแต้มครับพี่น้อง เสียดายอยู่ครับ ยิงระยะไกลๆพลาดเสยพี่น้องโอ้ เสียดายครับเดี๋ยวมื้อหน้ามาแก้มือไหมครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากผลงานเนาะได้แต้มเดียวครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้มือใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ